อ่ะโอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คือวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในระบบ คุ้มกันนะครับ คุ้มกันหญิงงามนะครับ เป็นสาวอ้อๆนะครับ ที่เดินตามหลังผมนี้เลยนะครับ คือ <laughs> ก่อนอื่นนะครับ คือระบบคุ้มกันเกมนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วอะ เราจะแบบคุ้มกันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบเลื่อนขั้นนั่นนี่นู่นนะครับ หรือเลื่อนจริงๆก็ไม่ต้องแบบ ซื้อนั่นนี่นู่นมาใส่นะครับ แต่เกมนี้เราต้องเลื่อนโดยการใช้ ป้ายนะครับ เป็นป้าย ป้ายป้องกันหญิงงามเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี เลื่อนนะครับ คือผมก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปส่ง quest ก่อนนะครับ ฟึบส่งเสร็จนะครับ เนี่ยมันจะอยู่หน้าตรงนี้นะครับเนี่ย นี่คือรูปร่างหน้าตาหญิงงามที่เราจะคุ้มกันนะครับ มี 1 2 3 4 4 4ตัวนะครับ ขั้นชุดแดงอาจจะเป็นขั้นสูงสุดนะครับ แล้วการที่เราจะแบบเลื่อนขั้นได้เนี่ย เราต้องมีป้ายนะครับป้ายป้องกันเนี่ยตรงนี้นะครับ ใช้ป้ายป้องกัน1ครั้งนะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ การเพิ่มเนี่ยมันจะแรนดอมมันจะสุ่มนะครับ อาจจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับเห็นปะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนี่คือคุณภาพไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่า ป้ายฟรีมันเอามาจากไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรซื้อนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆมาตรงมอเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วก็หาคำว่าเหรียญตานะครับ แล้วก็มาซื้อตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะเป็นป้ายอันนี้นะครับ ที่เอาไว้ใช้ป้องกันหญิงงามเนาะ เราสามารถซื้อได้ทุกวันนะครับ วันละ10ครั้งนะวันละ10ครั้ง แล้วไอ้เหรียญตาเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับ เอามาจากการทำ quest รายวันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงมีกันอยู่แล้วแหละ ถ้ามาทำ quest ประจำมาเนาะ สรุปคร่าวๆเลยคือไม่จำเป็นต้องแบบเอาเพชรไปซื้อนะครับ คือมาหยอดตรงนี้ได้นะ มาซื้อจากตรงนี้ได้นะครับอ่ะ พอเราซื้อแล้วนะครับเนี่ยเราก็เพิ่มได้นะครับ จะกดเพิ่มทีละอันก็ได้นะครับ หรือว่า จะกด up ไปถึงขั้นแดงเลยก็ได้นะครับ เนี่ย คือมันมีโอกาสล้มเหลวนะครับ มีโอกาสสำเร็จแล้วก็มีโอกาสล้มเหลวด้วยนะครับ เนี่ยแต่ละระดับก็จะมีเงินแตกต่างกันไปนะครับ ระดับแดงอ่ะสูงสุดนะครับสูงสุดจะมีตังนะครับ ตัง30,000นะครับ แล้วก็อัลบั้มหญิงงามด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อัลบั้มหญิงงามตรงนี้นะครับอัลบั้มภาพนะครับ นี่เป็นอัลบั้ม quest อัลบั้มภารกิจมันเนาะ นี่นะครับ อ่ะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็เปิดมาได้นะครับ ถ้าตัวไหนมีแล้วอ่ะเราสามารถแยกได้นะครับ คือไม่สามารถแบบ อัพซ้ำได้นะครับเนี่ยถ้ามีแล้วอ่ะเราต้องมาแยกตรงนี้นะครับ แยกตัวนี้เลยเนี่ยแล้วเราก็จะเอาแต้มที่เราแยกกันมาอัปเกรดพวกนี้ได้นะครับ ดาว เอ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับเดี๋ยวตอบให้ทุกคำถามแน่นอนนะครับ ไปละ